เพชรเทียบเท่าเพชร ซี แซด เพชรรัสเซียเพชรสวิสหรือเพชรโมอีสนะคะจะมีหน่วยวัดกะรัตได้เทียบเท่าและเหมือนกับเพชรแท้หรือเปล่า บางคนบอกว่าเวลาที่เราส่งให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ปรากฏว่าเพชรไซส์สองกะรัตแบบนี้นะคะ แต่เวลาดูในใบ cer นะคะเหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กะรัตนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมีคำตอบให้ทุกคนได้ฟังกัน เรามาลองสังเกตจากคลิปนี้นะคะ ข้างล่างนะคะจะเป็นแหวนเพชรไซส์สองกะรัตค่ะ แต่เวลาเราออกใบ cer แล้วนะคะโมอีสก็จะเขียนตรงนี้เลยค่ะว่า หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง กะรัตนะคะทำไมอยากรู้ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเพชรแท้นะคะเขาจะวัดด้วยมวลที่เคยแจ้งไปคือน้ำหนักนั่นเองค่ะ ส่วนเพชรเทียบเท่านะคะ มันจะไม่เหมือนเพชรแท้เพราะว่าไม่ได้เกิดจากธรรมชาติใช่ไหมเพชรที่เกิดธรรมชาติอาจจะกว้างแบบนี้ สูงขนาดนี้เตี้ยขนาดนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับการเจียระไนแต่ว่าในหมวดของเพชรเทียบเท่าค่ะ เขาจะทำออกมาได้รูปทรงเดียวกันเลย คือสองกะรัตนะคะ ก็จะมีความสูงเท่ากัน มีหน้ากว้างเท่ากัน จะไม่เหมือนกับเพชรแท้ที่ว่าอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละเม็ดค่ะ ทีนี้คนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะดูยังไงนะคะ วิธีการง่ายที่สุดนะคะ ก็คือวัดหน้ากว้างของเพชรนั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูอย่างนี้นะคะ เพชรห้าสิบไซส์ห้าสิบตังค์นะคะ ก็จะหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าจุดสอง มิลค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดให้ลูกค้าจำนะคะ ก็จะจำประมาณหนึ่งกะรัตสองกะรัตแล้วก็สามกะรัตค่ะหนึ่งกะรัตหกจุดห้า สองกะรัตแปดจุดสองนะคะสามกะรัตก็คือหน้ากว้าง เก้าจุดสี่ ค่ะ วิธีการก็คือสามารถที่จะไปวัดได้ที่หน้าสาขาหรือใครมีไม้บรรทัดนะคะ ก็ทาบลงบนนิ้วได้เลยค่ะว่าหน้ากว้างแบบนี้นะคะ จะเป็นไซส์เพชรอะไร ส่วนใครที่อยากจะรู้เพชรทรงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพชรทรงสี่เหลี่ยม ทรง oval ทรง marquise นะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ เราก็จะมีตาราง size chart ของ diamond เพชรโมอีสนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยค่ะว่าให้คำสัญญานะคะว่าเวลาออกมานะคะ หน่วยความกว้างนะคะ ก็จะมีความเทียบเคียงและก็ใกล้เคียงได้กับเพชรแท้ รับรองว่าเป๊ะไม่โป๊ะแน่นอนค่ะ เลือกไว้วางใจเพชรพันตรา ใครที่ชอบเรื่องเพชรและความรู้ดีๆ เก็บเอาไว้ไปประกอบอาชีพ หรือว่าเก็บเอาไว้เป็นความรู้เลือกเพชรใส่ได้ในอนาคต กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยค่ะ